สวัสดีครับ เอฟซีทุกท่าน วันนี้จัดเมนูนะครับ จุ ตะระตะ ดะ จิ๊น ตะระตะ งาม วันนี้ แดงเมาะคือ ตับเมาะ ตะระตะ ตะระตะ 30 กีบ ตะระ ดะ ของแต๊เนาะ คะน้าขาวโจ๊ะโฟะครับนี่นะ ตะระตะ ผักกับก็หลายอย่างเนาะ สะปะสะเปดอะเนาะ นี่นะ ว่าแล้วลุยเลย หิวข้าวครับ เด้อ เหมาะ คือ เด้อ พริกลาบ ครับผม ก็เหมือนนะ เหมาะ หวาน หอมเลยเนาะ เนาะ ม่วน เนาะ จิ๊นตึงตับเนาะ ของแต๊ทั้งนั้นนี่นะ อุ้มได้ละ หลายปุ๊ ผม เฮ้ย เอาจ้อน เมาะ จ้อน ลืมจ้อน หีบเอา เมาะคือ คือ จุ่มดุมอีนี่เมาะเด้อ นี่นะ เมาะหวาน ขมหวานดีนะครับ เมาะ หันพริกเกลือเหลือน้อยเดียว เผ็ดอะละ เหนียว เหมาะ กินดอก ใส่นี่เลย เอ้า จุ่มไปเลย ตับ โอ้โห กำหน่อย เริ่ม เหมาะ เผ็ด นี่ก็เผ็ดเลย เหมาะจิ้มไหมนะ เผ็ดขม กิ๋นแบบนี้ลำครับ เฮ้ย เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวนะโยม ผมนะ อย่างละน้อยนิดน้อย ใส่ไป เผ็ดอะ โอ้ สุดยอดเผ็ด อันนี้ก็เผ็ดอะ มันเผ็ดอันเนี้ย เกี๊ยวม่วงก็มี โอ้ เผ็ดจ้าเว้ย อันนี้มันฮ้อน นี่นะ ฮ้อนแต๊ เผ็ดตึงฮ้อนอะ ปรุงหน่อยนะ นิดไหมเนี่ย เนาะ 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 กระเทียมก็ขม เนาะ เนาะ จะอี้ลำกั๋วเฮ้ย สุดยอดครับ ผ่าน